ที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั้ง 77 จังหวัดนี้ที่จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เห็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดาคือนายบุญเลี้ยงอินทแถลงในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนก่อนอาเมนอาเมนอาเมนสรรเสริญพระบิดาในพระนามพระเยซู
ในพระนามพระเยซูเราจะเป็นผู้มีชัยในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูผีร้ายจะต้องหนีไปเมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครสามารถต่อสู้เราได้เมื่อเราสู้โดยนามพระเยซูใครจะเป็นผู้มีชัย
อาเมนเรา
จะเป็นผู้มีชัย
อาเมนไหนพ่อบอกอาเมนดิอาเมนอาเมน
อาเมนพ่อ
อาเมนอาเมนให้พระเจ้าได้ยินก่อนอาเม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 น
อาเมนก่อนพ่อ
พ่อพูดอาเมนให้พ่อพระเจ้าได้ยินก่อนอาเมนขอบคุณพระเจ้าไงอาเมนนะคือขอบคุณพระเจ้า
ไม่ขอให้เป็นเช่นนั้น
อาเมนเลยขอบคุณพระเจ้ารักพระเจ้าไหม
เหมือนสาธุอ่ะเหมือนสาธุ
รักพระเจ้าไหมทำไมถึงรักพระเจ้าให้ชีวิตพ่อใหม่ใช่ไหมครับมาพระเจ้าบอกจงฟื้นขึ้นใช่ไหมครับจงฟื้นขึ้นจงฟื้นขึ้นจากความป่วยไข้นี้เจ้าจะมีชีวิตใหม่ใช่ไหมพระเจ้าให้พ่อลุกใช่ไหมแล้วเช้านี้จะเดินได้ไหมเดินได้ไหมจะออกไปเดินได้ไหมออกไปเดินสรรเสริญพระเจ้าได้ได้ออกไปเดินสรรเสริญพระเจ้าได้ใช่ไหม
ได้
โอ้จะเป็นพยานให้พระองค์ได้ไหมลูกจะร้องไห้
ฮาเลลูยา
เป็นพยานพระองค์ได้ไหม
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาใช่ไหม
ฮาเลลูยาไหนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้พ่อไม่เมื่อยเหรอเนี่ยเมื่อยเปล่าเมื่อยหรือไม่เมื่อยโอ้โหไม่เมื่อย
ไม่ทำไมไม่เมื่อย
ทำไมถึงไม่เมื่อยมือเนี่ยทำไมถึงไม่เมื่อยยกได้ไม่เมื่อยทำไมถึงไม่เมื่อย
เอาแรงมาจาก
ทำไมถึงไม่เมื่อยรับกำลัง
โอ้โหรับกำลัง
รับกำลังจากใครรับกำลังจากใครจากพระเจ้าใช่ไหมจากพระเจ้า
พระเจ้าเป็นแบบไหนพระเจ้า
พระเจ้าเป็นแบบไหนพ่อเห็นพระเจ้าเป็นแบบไหนพระเจ้าเป็นอะไรเป็นความรักหรือเปล่ารักใครรักพ่อใช่ไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวผมจะปิดวิดีโอ
ขอบคุณพระเจ้าก่อนขอบคุณพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับพ่อบุญเลี้ยงอินทแถลงในเช้าวันนี้พระเจ้ายิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงปลุกให้จงลุกขึ้นจงลุกขึ้นจงฉายแสง
จง
สำแดงพระสิริของพระองค์
จงร้องเพลงบทใหม่
จงร้องเพลงบทใหม่เพราะพ่อร้องเพลงเก่งพระเจ้าให้พ่อร้องเพลงบทใหม่
ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า
ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพลงบทใหม่
เพลงบทใหม่ จากใจ
พระเจ้า รักพระเจ้าใช่ไหม เพลงบทใหม่ รักพระเจ้าใช่ไหม ครับ รักพระเจ้าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ อาเมน